สวัสดีครับเพื่อนๆนะทุกคนนะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ ความดีนั้นมันไม่มีขาย นะ อยากได้ต้องทำเอาเอง นะเพื่อนๆนะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะพาท่านมาดู พระสม เด็จ นะพิมพ์อกกระบอกเหมือน เดิมต่อกันนิดๆหน่อยๆนะ ความดีนะมันไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอาเองว่า <laughs> เอาว่ากันไป นะ ใครอยากได้อะไรก็ภาวนาเอาเองนะพระสมเด็จเนี่ยมี พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมีเหล็กไหล ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลๆอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละ นะเนี่ยไม่ต้องไปเอาถึงในถ้ำ นะไม่ต้องไปใช้ พุทธคุณธรรมคุณใช้คำคาถาอะไรไปเอามาพระสมเด็จเนี่ยนะ พระคุณเจ้าท่านเอามาให้เราถึงบ้านแล้วได้ใช้แล้วเราก็จะใช้เข้าไปนะ พระคุณเจ้าท่านสมเด็จนะ ท่าน ศักดิ์สิทธิ์นะปาฏิหาริย์เกิด เลี้ยงน้ำผึ้งแค่นั้นแหละนะหยดเดียว ดูพระขุนพรหมมึงสิบางขุนพรหมเป็นยังไงมึง เมื่อวานก็ดู วัดระฆังมาแล้วนี่แถวข้างบนเนี่ยวัดระฆังดูไปแล้วเนี่ยวัดระฆังเนี่ยนะฐานวานดูฐานดูเลยดูฐานด้านซ้ายจะสไลด์สไลด์จะยุบจะยุบจะยุบจะมนนะมนมนนิดๆนะ ส่องดูนะ ส่อง ดู นะเนี่ยจะมนมนนะดูเอียงดูอย่างนี้ก็ได้นะ เอียงดูอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะดูตรงนี้ก็ได้นะเหมือนกันเนี่ยนะ มนมน สไลด์นะอย่าเข้าไปใกล้นะลื่นนะเหมือนฝั่งแม่น้ำอะไรเงี้ยลื่นตกลงไปคลืดลงไปยุ่งเลยเนี่ยนะ แม่เด็กมันชอบนะสไลเดอร์นะแวบ ตกน้ำ <laughs> แต่ด้านนี้จะงอนๆนะด้านนี้จะนูนสูงนะหัวฐานนะ อ้าวเรามาดูตรงไหนนะดู โอ้ยดูมีเนื้อหนังมังสาสวยงามนะ เนื้อหนังมังสาสวยงามนะ นะ นะเหล็กไหลประกายระยิบระยับนะสวยงามเหล็กไหลนะมวลสารท่านเลยนะ มวลสารท่านพระคุณเจ้าเอามาใส่นะสวยโอ้นี่ไง เนี่ยพระเพลิงนี่พระเพลิงนี่พระเพลิงนะเหล็กไหลพระเพลิงนะเพื่อนนะเนี่ยบูชา น้ำผึ้งนะ อยากได้อะไรก็บนบานศาลกล่าวเอานะใครมีก็ทำตามนั้นนะ คำพูดดีๆทำดีๆนะสิ่งที่ดีๆเนี่ยสไลเดอร์นะ อ้าวฐานที่หนึ่งร่องฐานที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมนะจะมีแอ่งนะ จะมีแอ่งไว้นะเดี๋ยวชี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะชี้เพื่อนๆดูก่อนนะ ชี้ให้เพื่อนๆดูแล้วก็เดี๋ยวจะเห็น ร่องฐานที่หนึ่งฐานเขียงเนี่ยนะ ตรงเนี้ยนะจะมีเส้นเวียนพระอาสนะไว้นะ เส้นบางๆเรือนรางๆนะเรือนรางๆนะเสร็จแล้วก็จะเห็นผ้าเนี่ยจะเห็นหลุมสไลด์ลงไปเนี่ยหนึ่งหลุมเห็นไหมตรงเนี้ยนะชี้ให้ดูเนี่ยนะสไลด์ลงไปเป็นบ่อเป็นแอ่งหนึ่งหลุมแล้วก็นูนขึ้นมาตรงกลางเนี่ยตรงมือเนี่ยนะตรงมือเนี่ยนะนูนขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็สไลด์ลงไปแล้วก็นูนมีสองนูนมีสองแอ่งนะมีสองแอ่งนูนอยู่ตรงกลางอยู่ที่เดียวเพราะตรงกลางเนี่ยมันจะตรงเนี้ยจะนูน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 เป็นจุดเล็กๆนูนตรงนี้ก็นูนตรงนี้ก็นูนนะตรงเนี้ยฐานสิงห์เนี่ยฐานสิงห์เนี่ยใต้เนี่ยก็จะนูนตรงนี้ฐานเขียงเนี่ยก็จะนูนเป็นปุ่มตะปุ่มตะป่ำให้ดู พอสังเกตนะแล้วก็สไลด์ลงไปสไลด์ลงไป ทางนี้ก็จะลึกแล้วก็สูงขึ้นมานะหัวฐานจะสูงนะเดี๋ยวจะส่องให้เพื่อนๆดูนะ ให้ท่านดูอีกแล้วนะจะได้ดูเห็นจะได้เห็นอะไรมั่งเราก็ไม่รู้ ใครอยากรู้ดูเอาเองนี่อ้าวแมงทับมาไงเนี่ยสวัสดีครับมานมัสการนะ อ้าว ว่าจะส่องให้พอดีก็ปวดท้องพอดีนะ ส่องให้เพื่อนๆดูแล้วนะสงสารที่หนึ่งเห็นไหมเห็นไหมมีแอ่งนะสไลด์ไว้เนื้อนูนขึ้นมานะเอาพระเพลิงมาแล้วสวัสดีครับพระเพลิงนมัสการพระเพลิง เอาเมื่อกี้นี้องค์เมื่อกี้เอานี่นะเจออีกแล้วนะเนี่ยเหล็กไหลนะนะระยิบระยับนะ ใครรู้ก็รีบบูชาเขาไว้นะ ได้ลงใจนึกนะ ตรงกลางก็จะนูนๆขึ้นมานะ แล้วก็สไลด์ แล้วก็เลยจะเป็นแอ่งนะ แอ่งอีกแล้วนะ แอ่งหลุมแอ่งนูนขึ้นมานะ ในใต้ฐานเนี่ย ใต้ฐานที่ 1 เนี่ยนะ ที่ชี้ให้ดูเนี่ยนะ ฐานที่ 2 นะ ตรงกลางก็จะนูนนูนนะ นะ นูน ไอ้ตรงไหน เอาเล็บชี้ เดี๋ยวว่าแหม เล็บชี้ทำไมเนี่ย ลุงมองไม่ค่อยเห็น ตรงกลางเนี่ยนะ ตรงกลางเนี่ยนะ นูนขึ้นมานะ นูนขึ้นมานะ นะ ตรงนี้ก็จะนูน เห็นไหม นูนนะ ตรงเนี้ยฐานรถไฟเนี่ย ตรงกลางเนี่ยเป็นจุด แล้วก็ลาดเอียงมา ข้างนี้จะต่ำ ข้างนี้จะสูง หัวฐานนะ หัวฐานด้านบนเนี่ยนะ เนี่ยด้านบนเนี่ยสูง ข้างนี้จะต่ำ มนๆ สไลเดอร์ลงไปนะ ทุกองค์จะเป็นทุกองค์ ไม่ว่าจะเป็นบางขุนพรหม บางขุนพรหม ฮะ เห็นไหม จะมนๆ นะ เดี๋ยวจะว่า แหม ดูแต่องค์เดียว เดี๋ยวจะให้ดูนะ นะ นะ มนๆ นะ มนๆ สไลด์ สไลด์ แต่ด้านนี้จะกระดกหัวขึ้นนะ เหมือนงูชูคอนะ นะ เห็นไหม เหมือนงูชูขึ้นมานะ นะ สมมุติอะนะ กระดกหัวขึ้นมา เห็นไหม หัวจะกระดกขึ้นนะ สูงกว่าด้านนี้นะ นี่ เห็นไหม สไลด์ลงไปนะ นะ เพื่อนจำได้แล้วนะ นะ จำได้แล้ว นี่ สไลด์ลงไป อันนี้ก็สไลด์ลงไป ฝั่งนี้ก็สไลด์ลงไป สไลด์ลงไป ฝั่งนี้จะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะมีจุดตำหนิเขาอยู่ตรงเนี้ย ด้านขวาก็จะกระดกหัวขึ้นมาแค่นั้นเองนะ จำกันง่ายๆ จะได้ของดีเอาไปใช้กันนะ ได้สมเด็จมันแล้วก็สมความแน่ๆ นะ นะ พระคู่เหมือนเนี่ย พระคู่เหมือนเมื่อวานนี้ได้มาสองชุดนะ อ้าว ถึงวัยเกษียณแล้ว 60 70 แล้ว เราก็ทำตามประเพณีของเรานะ มีอะไรแล้วก็มาแสดงให้วัยรุ่นเขาใช้วิทยายุทธกันนะ มาบอกให้วัยรุ่น วัยสาว วัยหนุ่มเขาใช้กัน เรามันหมดวาระหมดอายุแล้วนะ นะ หมดวาระหมดอายุแล้ว เราก็มาเล่าสู่ให้รุ่นหลังๆ เขาได้ฟังได้รู้ได้ว่า เออ นี่นะ เป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะ อย่างเงี้ยนะ นะวัยรุ่นเขาจะได้รับรู้ไว้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามอะไรเงี้ยนะ ของพวกนี้มันติดตัวไปจนแก่จนเฒ่าจน ตายกันไปข้างนึงนะ สไลด์สไลด์นะ สไลเดอร์หัวเนี่ยนี่ทางนี้ก็จะกระดกนะ ใต้ฐานที่หนึ่งเนี่ยนะเนี่ยจะมีหนึ่งหลุมเห็นไหม โอ้ยแมงทับแมงทับแมงทับเหล็กไหลแมงทับเต็มระยิบระยับหมดตรงกลางก็จะนูนขึ้นมานะนูน นูน ก็สไลด์หน่อยก็จะเป็นหลุมแล้วก็ลึกแล้วก็สไลด์สูงขึ้นมาอีกนะฐานนี้ก็จะสูงเท่าหัวเข่า นะฐานเขียงเนี่ยฐานแรกเนี่ยฐานที่หนึ่งเนี่ยจะสูงกันนะฐานที่หนึ่งเนี่ยตรงไหนว่าฐานที่หนึ่งเดี๋ยวไม่ชี้ให้ดูนี่ฐานที่หนึ่งหัวฐานที่หนึ่งเนี่ยจะสูงเท่ากับเข่านะ ก็จะแคบนะตรงเนี้ยแคบนะตรงเนี้ยช่องเนี้ยแคบ แคบแล้วก็สไลด์ลงมาจะกว้างนะตรงนี้ก็สไลด์ลงมาก็จะกว้างนะสไลด์สไลด์ลงมานะ เพื่อนๆสังเกตดูนะแล้วก็จะได้ของแท้ของแท้ เอาไปใช้โอ้ยแมงทับเต็มไปหมด กัมมุนาวกติโลโก นะ <laughs> นะ พระคุณเจ้าท่านว่าไว้นะเราก็อย่าไปฝืนเขานะ เขาบอกให้เราแล้วว่าของไม่ดีเราก็อย่าทำคือมันไม่ดีเนี่ยเขาสัมผัสมาแล้วนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ